สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลาย สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามา ดูในส่วนของบ่อปลานะครับ มาอัปเดตนะครับ ระบบใหญ่เลยนะครับ เต็มระบบแล้วกันนะครับ หลังจากที่ทำการขุดลอกบ่อใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพาไปดูนะครับ ตรงปัญหานะครับที่ หลังจากที่ขุดลอกบ่อปลาใหม่นะครับ ก็เจอปัญหา นะครับ แล้วก็ พามาดูในส่วนของ ประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำที่ หลายๆบ่อนะครับ ที่เลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงกุ้งนะครับ ณ ปัจจุบัน จะใช้วิธีการตั้งประตูน้ำแบบนี้กันสัดส่วนมากแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูกระชังปลานะครับ ที่เพิ่งทำการ สั่งมานะครับ แล้วก็ลงในส่วนของปลานิลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ดู นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของกระชังปลา แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดด้วยนะครับ ไปดูในส่วนของปัญหานะครับที่เกิด หลังจากที่ขุดลอกบ่อปลานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตรงปัญหาที่เกิดแล้วก็ประตูน้ำกันนะครับ ก็อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ไกลๆตรงนู้นเลย โอเคนะครับในส่วนบรรยากาศบ่อปลานะครับ ก็ตอนเช้าๆก็จะมา ช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ น้ำลงในช่วงตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในส่วนที่ประตูน้ำแล้วก็จุดปัญหาที่เกิดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ทำการขุดลอกบ่อปลาใหม่นะครับ จุดปัญหาที่เกิดนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือช่วงที่ว่าขุดลอกบ่อปลาเสร็จใหม่ๆนะครับ หลังจากขุดลอกบ่อปลาเสร็จนะครับ ประมาณ2วันนะครับ ก็ โดนฝนนะครับ ก็คือฝนตกแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับ ก็คือตรงนี้มันก็เลยเกิดปัญหานะครับ ก็คือน้ำมันจะเซาะนะครับ น้ำมันเซาะจน ณทางมันผ่านนะครับ ก็คือ ปกตินะครับ ฝั่งด้านนี้มันจะเป็นคลองสาธารณะนะครับ ซึ่ง จะเป็นคลองสาธารณะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีประตูน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้ นะครับ มันจะมีประตูน้ำตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นประตูน้ำแบบปูนนะครับ ซึ่งมันคอนโทรลค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ เพราะว่ามันเสียหายนะครับ เพราะว่าอายุของบ่อนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ น้ำที่เข้ามาในบ่อนะครับ ก็จะเข้ามาเป็นมาทางนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ่อสาธารณะนะครับ แล้วก็ช่วง ขุดบ่อใหม่ๆนะครับ ดินที่เอามาถมเนี่ยมันยังไม่แห้งดีนะครับบวกกับฝนตกแทบทั้งเดือนเลยนะครับดินเหนียวมันก็เลยอุ้มน้ำไว้เต็มที่นะครับแล้วก็ น้ำด้านนอกก็เยอะนะครับน้ำด้านนอกก็เยอะน้ำในบ่อก็เยอะมันก็เลยเอ่อล้นนะครับ เอ่อล้นตรงบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำอยู่นะครับจนณปัจจุบันนี้นะครับขนาดว่าฝนแล้ง เกือบ2เดือนนะครับก็ยังไม่แห้งนะครับ พอฝนตกในปริมาณมากๆนะครับข้างนอกก็ล้นข้างในก็ล้น มันก็เลยเกิดการแทงนะครับแทงออกไปทีละนิดนะครับมันค่อยๆเซาะไปทีละนิด มันก็เลยเกิดเป็นช่องโหว่นะครับตรงนี้นะครับ ดีที่ว่ามาเห็นได้ทันนะครับถ้าว่ามาเห็นช้ากว่านี้นะครับ การกัดเซาะเป็นช่องที่ใหญ่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะปิดยากแล้วนะครับเพราะว่า น้ำที่เข้ามาในบ่อทั้งข้างนอกแล้วก็เป็นบ่อสาธารณะเนี่ยมันจะขึ้นตามเวลานะครับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับฉะนั้น น้ำในบ่อแทบที่จะไม่มีเวลาที่จะแห้งเลยนะครับ ดังนั้นถ้าว่าน้ำมันเยอะแล้วก็มันเซาะเป็นรูขนาดใหญ่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ปกเนี่ยปิดยากนะครับถ้าเราใช้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดยากดังนั้นถ้าว่าเกิดเป็นช่องโหว่ใหญ่แล้วเนี่ยต้องใช้แมคโครนะครับมาขุดถึงจะเอาอยู่นะครับถ้าเราใช้คนเนี่ยบางทีเราปิดแล้วเนี่ยเวลาน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นมากๆมันก็เซาะแต่ตรงที่เราปิดนั่นแหละนะครับก็คือจะสูญเปล่านะครับ นี่คือปัญหานะครับหลังจากที่ขุดลอกบ่อนะครับ ก็เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะครับว่าถ้าจะขุดลอกบ่อนั้นอย่าขุดลอกในช่วง หน้าฝนนะครับเพราะว่า ดินนะครับดินเหนียวที่เขาขุดมาจากในบ่อเนี่ยมันจะยังไม่แห้งนะครับใช้ระยะเวลานานอยู่นะครับขนาดว่า2เดือนยังไม่แห้งเลยนะครับยังแฉะอยู่นะครับก็เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะครับในส่วนของคันทางเดินก็เหมือนกันนะครับปกติเนี่ยมันจะมีในส่วนของ ขี้เลนในบ่อเนี่ยที่เขาขุดมาถมเนี่ยสูงอีกประมาณ เรียกว่า เท่าตาตุ่มนะครับแต่ พอขุดเอามาตั้งไว้แล้วนะครับเจอฝนนะครับมันก็เลยชะล้างกลับลงบ่อใหม่หมดเลยนะครับนี่ก็คือได้บทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะครับในการที่จะขุดลอกบ่อนะครับ ก็มันเป็นช่วงระยะเวลาที่กระชั้นชิดนะครับแล้วก็จังหวะที่แมคโครเขามาขุดในพื้นที่พอดีนะครับก็เลยถือถ้าว่าไม่ขุดในช่วงนั้นนะครับก็ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งแมคโครที่ก็มีราคาเพิ่มลงไปอีกนะครับ ก็ไหนๆแมคโครก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆบ่อแล้วนะครับก็เลย ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการขนส่งแมคโครได้นะครับ มาในส่วนของประตูน้ำนะครับประตูน้ำ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ หลายๆบ่อนะครับที่ว่าไม่ว่าจะเลี้ยงกุ้งหรือว่าเลี้ยงปลานะครับก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือฝังท่อ PVC เอาไว้นะครับ ด้านใต้นะครับ แล้วก็ใช้ข้องอนะครับ92ตัวนะครับปิด หัวท้ายนะครับ แล้วก็หาท่อ PVC อีกท่อนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีขนาดความยาวหน่อยนะครับก็เป็นตัวเปิดปิดน้ำนะครับนี่คือเป็นวิธีการ ทำประตูน้ำแบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง ก็หลายๆบ่อนะครับเห็นทำกันเยอะนะครับ ก็ถ้าว่า บ่อไหนนะครับที่ต้องการที่จะ ปล่อยน้ำเร่งด่วนรวดเร็วนะครับก็หาท่อขนาดใหญ่ๆนะครับมาปิดเอาไว้ได้นะครับ ก็เป็นการทดแทนนะครับจากที่ว่าเป็นบ่อเรียกว่าเป็นประตูน้ำแบบ ในอดีตนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประตูแบบปูนนะครับทำยากนะครับประตูแบบปูนประตูน้ำแบบปูนเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือของช่างด้วยนะครับถ้าว่าช่างที่ไม่เคยทำก็ มันจะไม่ได้องศานะครับไม่ได้องศาไม่ได้ รัศมีหลายๆอย่างนะครับไม่ได้องศาไม่ได้รัศมีการที่เราจะปิดใส่ไม้กระดานประตูน้ำกั้นน้ำมันก็ไม่สนิทนะครับก็ต้องใช้ ฝีมืออยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือประตูน้ำนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับใช้ท่อ PVC นะครับยื่นออกไปนะครับฝั่งด้านนี้นะครับก็ ยื่นออกไปประมาณนี้นะครับเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับเราก็มาเปิดปิดเอาตรงนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับตอนเช้า นะครับ น้ำขึ้นในช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าตอนนี้นะครับว่าเราจะเปิดน้ำในบ่อของเราเนี่ยให้อยู่ประมาณไหนนะครับในส่วนบ่อของผมก็3 2 3 4 วันนะครับก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะครับถ่ายน้ำเข้าน้ำออกทีหนึ่งนะครับ ก็ ให้น้ำได้หมุนเวียนอยู่บ้างนะครับมันจะได้ไม่เน่าหรือว่าเหม็นนะครับให้น้ำได้หมุนเวียนอยู่แต่ การปล่อยก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะปล่อยกี่ชั่วโมงนะครับโดยปกติของผมนะครับก็จะดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับก็ปล่อยเต็มลิมิตเลยนะครับเวลาน้ำลงก็ปล่อยให้ลงให้สุดเวลาน้ำขึ้นก็คือ เวลาน้ำขึ้นก็คือเราก็ดูว่าระดับน้ำที่มันขึ้นสุดเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ประมาณไหนนะครับขึ้นอยู่ประมาณไหนแล้วก็เราก็มาปิดตามเวลานะครับเราจะได้น้ำในปริมาณที่เต็มบ่อเลยนะครับก็นี่เป็นวิธีการ ควบคุมดูแลนะครับในส่วนของปริมาณน้ำในบ่อปลานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ กระชังปลานะครับที่อยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับที่เพิ่งลงลูกแรกนะครับเป็นการทดลองนะครับปลูก เลี้ยงปลาด้วยนะครับเป็นการเลี้ยงปลาครั้งแรกนะครับแล้วก็ทำการปล่อยปลานิลนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กระชังปลานะครับเดี๋ยวจะ บอกถึงว่าซื้อมาจากไหนนะครับแล้วก็ขนาดความกว้างของกระชังอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลี้ยงปลาได้อยู่ที่ปริมาณกี่ตัวนะครับก็เดี๋ยว จะชี้แจงนะครับในส่วนเท่าที่หาข้อมูลมาได้นะครับแต่ถ้าว่า เคล็ดลับอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวไปพูดคุยกันที่กระชังปลากันนะครับ ครับในส่วนของกระชังปลานะครับก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับก็ตั้งเอาไว้ใกล้ๆบ้านนะครับเพื่อที่จะป้องกันบุคคลภายนอกมาลักขโมยด้วยนะครับก็ถ้าอยู่หลังบ้านเราก็ ดูแลนะครับแล้วก็สอดส่องได้ง่ายนะครับก็เดี๋ยวจะมีในส่วนนะครับอนาคตก็อาจจะตั้งเป็น เสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ อีกสักประมาณเสาหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ให้ปลาได้เล่นแสงบ้างนะครับแล้วก็ เพิ่มแสงสว่างนะครับในการ ดูบุคคลภายนอกด้วยนะครับ มาดูในส่วนของกระชังปลานะครับก็เมื่อวานเพิ่งทำสะพานไปเสร็จนะครับก็ทำคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเป็นสะพานเพื่อที่ว่า จะไปโยนอาหารให้ปลานะครับ ในส่วนของกระชังปลานะครับลูกนี้นะครับสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับก็ราคาอยู่ที่500กว่าบาทนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีบ่อนะครับแล้วก็ไม่อยากทำกระชังเองนะครับก็เขามีกระชังสำเร็จรูปนะครับจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นกระชังน้ำนะครับแล้วก็มีกระชังบกนะครับ มันจะมีอยู่หลากหลายแล้วนะครับปัจจุบันนะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยาก ทำกระชังเองนะครับก็ซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับก็แค่หาไม้หาเสามาปักนะครับหรือว่าบางคนจะใช้แกลลอนนะครับเป็นทุ่นลอยก็ได้นะครับ ก็กระชังนี้นะครับขนาดอยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับ ก็ความลึกก็จะอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับมีให้เลือกนะครับหลายขนาดนะความลึกก็จะมีอยู่ที่เมตรยี่นะครับ1 เมตร 20นะครับแล้วก็1 เมตร 50นะครับความลึกก็จะมีอยู่2ขนาดในส่วนของความกว้างและความยาวนั้นมีอยู่ให้เลือกอยู่หลากหลายมากนะครับก็ลองเข้าไปหาดูนะครับใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ ในส่วนของผมนี่ก็คือ3 คูณ 4 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 1.5 เมตร นะแล้วก็เท่าที่หาข้อมูลสอบถามมาได้นะครับว่าในกรณีเลี้ยงปลานิลกระชังเท่านี้นะครับ สามารถปล่อยปลาได้เท่าไหร่นะครับก็ตามข้อมูลนะครับ สอบถาม ผู้ที่เลี้ยงปลานิลอาชีพนะครับเขาบอกว่าเลี้ยงอยู่ได้ประมาณ 700-800 ตัวนะครับก็ถือว่าปริมาณเยอะอยู่นะครับต่อกระชังนะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ เอามาปล่อยนะครับเป็นปลานิลนะครับ100 ตัวก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะเอามาดูว่าถ้าว่าเราเอามาปล่อยในบ่อนี้แล้วนะครับซึ่ง ไม่เคยได้เลี้ยงเหมือนกันนะครับเราเอาปลานิลที่ว่าเขาเพาะพันธุ์เขาเพาะมาขายเนี่ยเราเอามาปล่อยดูนะครับว่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับก็ทดลองเอามา100ตัวนะครับก็เมื่อวานก็ได้ทำการปล่อยลงไปนะครับวันนี้นะครับเช้านี้ก็ ยังไม่มีนะครับปลานิลที่ว่าตายลอยขึ้นมานะครับก็คาดว่าน่าจะรอดอยู่ทั้ง100ตัวนะครับ ก็ได้งานเพิ่มอีกงานหนึ่งนะครับก็คือเช้าเที่ยงเย็นนะครับก็ต้อง มาให้อาหารปลานิลนะก็ การให้นะครับในปริมาณ100ตัวนะครับจะให้เป็นอาหารปลานิลเล็กนะครับก็ ทางร้านที่ซื้อพันธุ์ปลามานะครับเขาแนะนำว่าในจำนวน100ตัวเนี่ย นะครับ ให้อาหารครั้งละ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ1ช้อนโต๊ะเท่านั้น ก็ถือว่า มือใหม่นะครับสำหรับผมก็คือมือใหม่นะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานิลอยู่ก็ลองให้ข้อมูลนะครับ คอมเมนต์นะครับความรู้มาให้ผมได้นะครับเพราะว่าสำหรับผมแล้วการเลี้ยงปลานิลมันก็ยังใหม่มากๆสำหรับผมนะยังต้องการความรู้จากอาจารย์หรือว่าคุณครูนะครับก็คือเพื่อนๆนั่นแหละนะครับที่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงปลานะครับก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนคืออาจารย์ของผม นะครับใครที่มีความรู้เราก็ มาแบ่งปันกันได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับในส่วนของบ่อปลานะครับเรียกว่าอัปเดตอย่างกันเต็มระบบเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบ่อปลานะครับเป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับแต่เลือกที่จะเลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับเพราะว่าขนาดที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยการควบคุมนะครับการ control นะครับในส่วนของปลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าการให้อาหารนะครับบ่อใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับการให้อาหารถ้าเราหว่านไปแล้ว มันอาจจะเป็นการหว่านที่สูญเปล่านะครับเพราะว่าปลามันว่ายอยู่ทั่วบ่อนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในกระชังนะครับ มันก็จำกัดพื้นที่อยู่เท่านี้นะครับการให้อาหารนะครับในแต่ละครั้งมันก็ได้ประโยชน์ทุกเม็ดนะครับเพราะว่าปลาเขาก็ต้อง ออกมาหากินนะครับขึ้นมาหากินอยู่ในกระชังขนาดเท่านี้ นะครับ ก็ เช้านี้นะครับยังไงก็ มาอัพคลิปนะครับเดี๋ยวจะมาอัพคลิปเกี่ยวกับในส่วนของบ่อปลานี้ให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ได้งานเพิ่มอีกงานหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายอาทิตย์นะครับเพราะว่า หลังจากที่ลงคอนเทนต์ไปหลากหลายหลายๆคอนเทนต์นะครับมันก็เริ่มที่จะตันนะครับเริ่มที่จะไม่มีคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับลงคลิปเดิมๆนะครับรูปแบบเดิมๆก็เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเบื่อนะครับก็ ยังไงก็ช่วงนี้ก็มา ชมนะครับในส่วนของคลิปเกี่ยวกับบ่อปลากัน สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีความรู้มีว่ามีอะไรสาระดีๆปัญหาตรงไหนก็จะมาชี้แจงให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันนะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ